สบายดีพี่น้องเบิ่งเลยจะผลกินเป็ดปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งเป็ด มีอัน ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกของนางมนต์ผลแล ฝากเงินมาให้กินเบียร์กินเป็ดมื้อนี้นะ เพิ่นก็พากันไปนะ
จานนี่บ่มีเลย
แม่หมอนก็ไปซื้อเป็ดกับมังอุ่นมื้อเช้านี่
มันน้อย
ปิ้งสนี่
ใส่ผัก
ทางพี่ก็กินข้าวสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวสามัคคีพี่ทางพี่ก็ได้พี่
มาพี่น้องมามาแซ่บ
ลาบเป็ดต้มเป็ด เลือดแป้งเป็ด
แล้วไม่ได้ตั้ง
มาครบทีมครอบครัว มีแต่ลูกหลานครอบครัวตัวเอง มากินเนี่ยบ่มีไผ
เออ
นี่ลาบเป็ดนางอุ่นเห็ด โอน
เจอ้นเห็ดแซ่บ
เจอุ่นเห็ด
แซ่บแซ่บ
สีมือนางอุ่น แซ่บพี่น้อง
ออกไม่จาน
สวยคนงามสวย พูนสวยล่างแล้วก็สวย
โอ้ยจับก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้แน่แม่เงี่ยง
สวยอย่าเฮ็ดจังซั่นได้จะไป
นะพี่น้องสบายดีเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ ลาบเป็ดต้มเป็ด นะแซ่บๆ เอ้าฮ้อนขนาดมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ฮ้อนแห้งเลยค่ะธรรมดา
เอ้าบ่
เนี่ยพัดลมคือบ่เปิดจะเอา
เอ้าลีฮ้อน
เออคือบ่เปิดพัดลม
มนต์บักควัน
มันบ่มีควันแล้วเด้
เปิดพัดลมฮ้อน
เอ้าเลยแหละ ฮ้อน
ผมอยู่บ่
ของว่าควันเนาะ
เออโอ้ยมีแห้งเออนะให้มันใส่รถมันเลย อ้นเลย
เออเห็นเบิดทุกคน
เห็นสบ
เห็นเบิดทุกคนเลย
บอก
เป็นหมดเออ
ไม่ว่า
เห็นทุกคนเลย
มื้อนี้
บ่มีไผสิบ่เห็น
มื้อนี้เจอ้นเฮ็ดลาบเป็ดอร่อย
ต้อง
อร่อยมากเลย
บ่ย่องเทื่อหน้ามาเฮ็ดเอง
เออย่องเอาได้ก็จะให้เขาเห็ดให้กิน ไปย่องเขาเห็ดกินได้แต่ไหน
เย็นเย็นอ้ายเย็นเย็น
แม่ครัวอ้นนะ
ขอจะ
ได้หมดทุกอย่าง
เก่งได้ลูกแม่มอนเฮ็ดกับข้าว
เออ
แต่ละคน
ว่าอยู่ได้ปุ๊บปับปุ๊บปับ
อะไร
ไว
สุภาพบ่วงตัวดิ
เฮ็ดไวเฮ็ดแซ่บ
กินเลยไม่งั้น
เอา
แม่ครัวมันเฮ็ดก่อนมันจะเป็นสองรองไผเด้อสิบอกให้
แซ่บเนาะ เอาเราจังถึง
บ่ทันจะปิ้งแล้ว บ่ทันจะปิ้งเด้อ
ปล่อยย่างไปเนาะ
ป้าเหลือ 2 4 6 8 9 คนเด้อ
เจ้าผู้เฒ่าวันเขาบ่กินเนาะ
ผู้เฒ่าวันนี่บ่มา
เพิ่นก็บ่มาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ไส
เกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนว่ะ
บ่ได้เกลือหาบ่ได้เห็นในคอก
โทรนำเดา จักน้อยจักน้อยเพิ่นก็
เราไปจงลาบเป็ดให้เรา
หมักมารอบดึก อืม
จงลาบเป็ดให้เรา
เอาปิ้งได้ไหมเราดำ
แหนม ลองก่อน
มันกินหน่อยแล้วก็มานะเนาะ
กินเลือดแปลงจังหน่อย
กินไม่ภาพอะไร
เราก็ อ๋อกินเลือดแปลง แหนมไปนอก
ลาบนั่นเอามาใกล้ๆอันพลังนี้ตรงนี้
กินแม่เจ้ากินคือบ่อยากแท้
เรา
อ๋อ
กินข้าวคนใดนี่เนาะ เจ้ากินข้าว
ไปกินข้าว
บอกเจ้ากิน
ไปกินเพอมาจากบ้าน
มันอยากเฮ็ดเล็บอยู่บ้านของเจ้าน่ะ อยากเฮ็ดเล็บปวดเออไปก็ไปเบิ่งไปเฮ็ดเล็บ
ไปบ่
งาม
เอาเงินไปหาเล็บงาม บ่ว่าเล็บครบเล็บหยังนี่
ช่วยจังหน่อยเนาะ
มันเอาออกคักบ่เนาะ
9 โมง 10 โมงไปเนาะ
มันครบเบิดเลย
เขาก็อยากเห็ดเขาขั้น
อ๋อค่ะกุ้มเป็นเดือน
คันใดเอามันคันยุบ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 อยู่ในอ่อนเลย
คัน
ก็ได้เอาออกเนาะ
เขาเคยเห็ดแบบอาทิตย์หนึ่งเขาจังเลยเห็ดเด็ก
เมฆเอ้ยเมฆ
คือกันไปกัน
เมฆเอ้ยมาพี่แม่ป้อนข้าวมา
เป็นเดือนป่ายเนี่ยไปยังไปเห็ด
เอาน้ำสดอ่อน
อาทิตย์หนึ่งเห็ดตัวหนึ่งเห็ดเอง
เดือนไปแล้ว2 เดือนแล้วเฮาน่ะบ่ได้เฮ็ด
สิกูอาทิตย์นะ
เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองคนเออเฮ็ดเองมันบ่มีมันสร้างเลยค่ะ นั่งเฮ็ดเอง
ไทยแพงได้อยู่ไทย200-300ได้เนาะ
แพง คือบ้านเฮาน่ะ
หนึ่งจุสองจุสามจุ
สามจุเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเฮาน่ะถือ
เปิดมากินข้าวดี
แพงแล้วเนาะเศรษฐกิจต่างมันต่างกันบ้านเมืองแต่ละคนมันคือกัน
แม่น
แพงเป็นบางอย่างถูกเป็นบางอย่างอยู่ไทยก็ได้
อืม
คืออยู่ลาวนี่คือกันแพงเป็นบางอย่างถูกเป็นบางอย่างคือน้ำปูน้ำปลาก็แพงกว่าอยู่ไทยปลาแดกเป็นนัว
แม่นแม่นอืม
อยู่ไทยมันตึกกว่าเป็นนัวน้ำปลา
มันนำเข้าเนี่ย
เออมันนำเข้ามาจากไทย
เขาเสีย
อยู่ลาวนี่พักกับพ่อกินอยู่ไทยมันแพงอยู่หมกน่ะพักน่ะ
อืม
มาแล้วแต่เศรษฐกิจบ้านเมือง
ยังอยู่ได้สีปลากระลาย
อืมเนาะลายเลยเนาะสามตัว หมดเลยบ่เห็ดสามตัว
เบิดเลยจุ่งไว้แต่
เอาไว้บ่เผ็ด
ลงที่ปลากระลาย
แค่พ่อแม่ถ่ายอยู่ไหนนะ
แค่
อุ่นจุ่มนะ เงียบเงาเงาสุดสาวน้อย
ทั้งเลยแบบนี้เลยพี่น้อง
แซ่บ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 
ปากปากเนาะ คุณพลา
ฝีมือเจ้อ้นมันแซ่บเลยทั้งเลือดแปลงทั้งลาบเป็ด
ปากแล้วเจ้า
เล่นพวงใช้ธรรมดาเพียงกัน
เออ ไอโฟนหน่อย
ถือเลขมาแรงอันคันน้ำมันถือเลขมาแรงล่มแบกตัวหนึ่ง
โอ้ยคอยกระโชว์ให้ผัวคอยขามมาเร็วๆเฮ้ยเจ้าขามมาเร็วด่วนเลยพ่อใหญ่เพชร
ล่มแบกตัวหนึ่ง
ถือเลขซีโตเลขรัฐบาล
ต้องหาล้านเนาะ
เออ
เขาแม่เลยบอก
มันกินแบกแล้วพอกินได้เป็ดเป็ดกินเรื่อย
ถ้าถือสี่โตนี่ถือทั้งสี่โตทั้งสามโตทั้งสองโตโอ้โหฉันจะเอาเงิน เออเท่าน้อย
แม่น
ถ้าสี่โตนี่สามโตก็ถือ
คันสี่ถือกับสามก็ถือได้ดอก
แม่นสองก็ถืออีกบัดนี้
สองก็ถืออีก
โอ้โกย บ่ได้หลายดอกประมาณครึ่งแสนนี่แหละพี่น้อง
ครึ่งแสนครึ่งแสน
แสนบาทก็จำเป็นแสนกีบ
คงแสนกันกิน
ไม่บ่กินบ่แล้วเนาะฮะบ่กินพอประมาณ
เอ อก็กินทำไม กินก็หมด
เรื่องมองขึ้นหมดปะ
กินอยู่สี่ห้าพัน นอนเก็บไปควนถุง
ไก่เนี่ยออกไปแล้วพระเจ้าเข้ามาเนาะห้าหมองนอนล่ะ โอ้
มันหาทางเขาเพื่อนเลยนะ
หาทางเขาเพื่อน
เจาะเจาะมันเหนียว
มันเข้าบ่ได้ มันอยู่หันเลยเบิดมือเบิดเวน
มันกินเข่าอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้กินข่อยบ่ได้เกลือมัน
มันจะกินเข่ามันกินเขา
กินมันนะ
มันหิวต้นมัน นิดหนึ่งนะ มดคนในเขาเดียว
ไปในงานจบลงเป็น เข้ามาตรงทางขึ้นมาหลาย
กินได้แม่นางผู้อยากต้มอยากเต้นนะ
อยากสดเนาะ
กินอยู่ได้ข่อยก็กิน มันเห็นว่าอยากก็สิสวดชวดแล้วเนาะ บ้า
อิ่มเลือดแป้งกับกินเนาะ
คอยกินคอยไปนี่นะ
อืม
รู้สึกกำมุกเข้าใจกันอย่างเดียว
อืม เริ่มเต็ม ใจ เต็มตลอด
ส่งซิกได้พี่น้องผู้ใกล้กล้อง
รู้งานรู้งาน
ผู้ใกล้กล้องคอยก็ส่งซิกใส่เพิ่นได้
ฮักกระแปะ บ้านนี้ อิ่มแล้วบ่น้องกุ้ง
บ่ได้เอิ้นน้องไปกินนำ เมฆ
หัวเนี่ยทาบีบ่หัว
เมฆอะไร
เราป้อนอยู่ดอก
สุกคนใด
อืมใหม่ก่อนชุก
ก็ได้เปิด นางทอง ก็มาซื้อนางเดินชวนนางทองไปเลย เลือดเนาะ ขนม นางทองคนเมือง มันมีสีขาวเนาะไอ้หมอนเขา
เจ้าก็กินมาเลือดแปลง
กินอยู่สามสี่คำ
เบิดละเบียร์เฮาไอ้หนู
นั่งเลยคือเป็น
โอเคเลยนะไอ้มอน
คลิปนี้กาแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเค บาย
เออมันสิมืดแล้วบัด
ลาไปก่อนเด้อมันสิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
จำแหละ
พอดีแหละกิน